แอปเปิลเราเชียร์
แอปเปิลมาแล้วแอปเปิลแอปเปิล
เราเชียร์
แอปเปิล
แอปเปิลมีแฟนๆมากอย่างนี้แสดงว่าประชาชนยอมรับฝีมือการแสดงของเขาใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องอะไรผมเชื่อว่าถ้ามีชื่อเขานำหน้าต้องทำเงินได้อย่างแน่นอนครับ
คุณแอปเปิลครับเป็นคุณเป็นที่ยอมรับของประชาชนเรื่องต่อไปคุณต้องแสดงอีกใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับแสดง
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
ฉันคิดว่าจะไม่แสดงแล้วล่ะค่ะ
อ้าว
ไม่มีใครยอมรับฉันจริงๆ
แอปเปิลคุณพูดอะไรอ่ะ
ฉันเป็นคนไม่ใช่หุ่นกระบอกนะคะฉันไม่ใช่เครื่องมือของใครอ่ะ ฉันจะกลับมาเลเซียในเร็วๆนี้ด้วยล่ะ
กลับมาเลเซียเหรอ
กลับมาเลเซีย กลับทำไมอ่ะ
หลีกหน่อยครับหลีกหน่อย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  ที่คุณทำอะไรที่นี่ไม่ต้อนรับคุณเราจะต้อนรับแต่แฟนหนังของเราเท่านั้นฉันจะพูดในนามของแฟนหนังของคุณยังไงเล่า ฮะทำไมนี่หนังเรื่องนี้นะ พวกคุณเห็นหรือยังมีคนดูสักกี่คน แล้วมันจะกำไร60 ล้านได้ยังไง ไม่จริงละมั้งเขาเทียนหัวน่ะเขาพูดเองเออเองหมดและอีกอย่างนึงนะพวกคุณเชื่อแล้วว่าหนังเกรดที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยลงทุนนับ10 ล้านน่ะไม่จริงละมั้ง
ยังไงกันเนี่ยฮะ
คุณตำรวจ พูดจาอย่างนี้ผมจะฟ้องร้องคุณนะเอาเลย ฟ้องเลยคุณยอมรับความจริงไม่ได้สินี่นะ รู้เบื้องหลังเขาไหมเล่าฮะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อความร่ำรวยเขาฆ่าคนวางเพลิงที่สำคัญนะเขาฟอกเงินเขาฆ่าเมียของเขาน้องสาวเขารู้เขาจับน้องสาวเขาพาหนีไปจากโรงพยาบาลน่ะรปภ
โอ้ มันยังไงกันเนี่ยมันยังไงกันเนี่ยเอา
ทำไมผมจะแขวนให้หมดเลยปล่อยนะผมมีสิทธิ์จะพูดนะผมมีสิทธิ์จะพูด ดีงั้นเราพูดตรงนี้ที่คุณไม่พอใจผมเนี่ย เป็นเพราะผมพยายามจะปั้นดาราขึ้นมาคุณจีบเขาแต่เขาไม่สนใจคุณคุณพยายามทำให้เขาเข้าใจผมผิด คุณมีฐานะอะไรเฉินฟู่กุ้ย คุณเป็นแค่เด็กเมี่ยวเจียเท่านั้นเมี่ยวเจียได้ยังไงอ่ะน่าจะต่อยสิ
ดีกว่า
อย่าไปทำเขา
หายไปเลยหายไปเลยหายไป
ห้ามสิห้ามสิ
ใครจะไปห้าม เป็นข่าว
เฉินฟูกุ้ย คุณนี่เก่งจริงๆนะคุณทำร้ายเขาต่อหน้านักข่าวหนังสือพาดหัวข่าวคุณแหมดังน่ายกย่องมาก
ก็ถ้ายาพวกนั้นไม่สามหาวกับผมผมคงไม่โมโหมันหรอก
คุณทำอย่างนี้ภาพพจน์ของตำรวจเสียหายหมดคุณรู้ไหม
ทำไมอ่ะ ไม่สมควรงั้นเหรอมันเป็นมหาโจรอ่ะมันฆ่าคนไปกี่คนมันทำงานกับมาเฟียฆ่าเมียตัวเองฆ่าบรรดาพี่น้องของพวกเราอ่ะใส่จับตัวน้องสาวมันไปอีกอ่ะเราขายกันแต่หลักฐานแต่เราก็รู้กันใจดีอ่ะสารวัตรก็รู้ไม่ใช่เหรอ
เฉินฟูกุ้ยคนของฉันตายฉันมีความสุขหรือยังไง แต่ว่าเราเป็นตำรวจเราใช้สารเต้กับเขาน่ะมันผิดเขาร้องเรียนเรื่องถึงหน่วยร้องเรียนแล้วคราวนี้ประวัติคุณด่างพร้อยฉันคงช่วยอะไรคุณมากไม่ได้
แล้วให้ทำไงฮะ
ตอนนี้คุณพักงานก่อน
รอการสอบสวนน่ะเหรอ สบายมากเลยผมยอมทำตามสารวัตรสั่งแต่จะบอกให้นะถึงผมจะมีมือเปล่าผมก็ต้องจับการเทียนหัวให้ได้